สวัสดีครับพี่น้องลุงรักลุยสวนครับผม
ยายจอยเด้อจ้าเด้อ
คลิปนี้สิพาพี่น้องไปเบิงการสร้างรายได้ของเกษตรกรอีกแบบหนึ่งนะครับ
คลิป
เพิ่นได้มือละห้าร้อยถึงมือละพันนะครับ สิเป็นคลิปอีหยังนั่น ไปเบิงกันเลย โลจักบาท
ว่าแต่เก็บ
พอจะเก็บบ่นี่
อืม ได้สิบห้าถุง
ได้สิบห้าถุง
ราคาบ่แพงดอกเดี๋ยวนี้มันถูก
อืม
ถุงละสามสิบบาท
ถุงละสามสิบบาท
โลละสาม
ก็ค่าให้สามถุงร้อย
พอขายสามถุงร้อย สามสิบห้าบาท
สามถุงร้อยก็ได้เงินหลายบาทเติบอยู่เด้อนี่
อืม ก็ดีกว่าบ่เฮ็ดอยู่เด้เนาะ
อืม ห้อยมื้อละสักมื้อละสี่ห้าร้อยก็ใช่
ได้คู่มือบ่นี่
สองมื้อเก็บเทื่อนึง
โอ้สองมื้อเก็บเทื่อหนึ่ง ได้ มื้อนี้ก็ได้ไปจักบาทเว้ยมื้อนี้
ห้าร้อย
โอ้
อยู่อั่นสวนมันคือปลูกยากจังแท้
ปลูกยากบ่บักเขือ
บ่
เอาจ้ำลงดินกันน้ำมันโลดเลย
จับลงดินก็เกิดโลด
อืม
ลงดินก็เกิด มันบ่ได้ยากเด้อปลูกเขียนี่
แม่นบ่ ปลูกง่ายแฮง
ง่ายแฮะ
อืม
สองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งสองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งมื้อละ
อืม
สอง
ห้าร้อยห้าร้อย
สองมื้อห้าร้อย
สองมื้อห้าร้อย
โอ้ยสบาย
สุดโอ้ยสุดยอดปะล่ะ
อืม เข้าท่าอยู่ดีนี่
จ้างเขาเก็บบ่นี่
เก็บเองหรือว่าจ้างเขา
เก็บเองนี่ล่ะ
แต่เขามาเก็บ
อืม
อืมลางเทื่อเขาก็มาเก็บซอย
ซอย
โอ้ ถ้าจ้างเขานี่ถุงจักบาท
จ้างเขาเขาก็เก็บโลละสองบาทเนาะ
โอ้
เจ้าของได้บาทเดียว
อืม
ก็เลยบ่จ้าง
ก็เลยบ่จ้าง
อืม ราคามัน
ราคามันบ่ดีเนาะปีกายมันสามร้อยสี่ร้อยเด้อถุงหนึ่ง
โอ้ ปีกายนี่นะ
เออ
โอ้ย
โอ้แพงแล้ว
ปีกายถุงละสามร้อยสี่ร้อย
ปีกายได้ ปีกายได้มื้อละเป็นพันติคั่นเนาะ
โอ้ยอย่าสว่าพัน
อืม
มื้อละสองพัน
เป็นสอง สองสามพันพู้นแหล้วถ้าว่าถุงละ
ปีกายนี่ปลูกบักเขือยาว
อืม
ได้มื้อละ สามสิบถุงมื้อละซาวกว่าถุง
โอ
แล้วแต่มื้อถุงบักเขือยาวมันได้ถุงละห้าสิบหกสิบบาทเนาะ
้ อืม
มันบ่ได้คือบักเขืออันนี้เดะล่ะ
สิบถุงก็ห้าร้อย
ไปปลายเดือนเมษาก็ถุงละร้อย
โอ้
บักเขือยาว
โอ้ เข้าท่าอยู่เดะนี่
<laughs>
เข้าท่าดีเนาะ
เออ
นี่
ปลูกบักเขือเปราะบักเขือขาวหมดเลยบัด
เบิ่งติล่ะ
หมดแล้วพุ่นนี่ป่าข่า
ปลาข่าก็มี
อืม
อืมป่าข่ากำลังลงข่าเกษตรแดงใหญ่กำลัง
เด้อพี่น้อง เกษตรแปลงใหญ่เดี๋ยวสิมาเอานำอั่น
อืม
เดี๋ยวแนวนำอยู่
กำลังลง
สิมาเอาแนวนำน้องนี่ล่ะไปปลูก
<laughs> เสียวเหนียวน้ำเนาะ
อยากให้มันแตกพุ่มใหญ่ก่อน
ซื้อมาหมื่นหนึ่งพันมันน่ะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
โอ
หมื่นหนึ่งพันว่าติ
้
อืมกอละพัน
กอละพัน
อืมซื้อมาแต่
กอละพันใหญ่บ่
ซื้อมาแต่พิบูล
ซื้อมาแต่พิบูล
พี่บูลคือบ่ไปเอาเดช
แม่ แม่เดช
อืมเดี๋ยวสิไปเบิ่งปลาคาแสดงว่ามีรายได้คู่มือที่ขันนอก
ทั้งนั้นจะ ทั้งทั้งนั้นป่าหญ้าบ่ทันได้เกลี่ยนี่เอาหญ้าออกตัวนี้เอาหญ้าออกแล้ว
อืม
ผู้ตัดหญ้าให้บ่ว่า
ปลูกบักเขือปลูกข่า
บักมอนไป
ไปตัดมาอยู่ค่ะ
อืม
ก็พอได้ใช้อยู่เดะล่ะเนาะ
กำลังปลูกก็ว่าหกเดือนจั่งสิได้สับนี่มันสิมันสิได้สับบ่หกเดือนนี่มันว่าแต่ได้สามเดือนนี่มันกำลังแตกหน่อขึ้นมา
โอ
อัน
้
อืมกำลังแตกหน่อ
นี่ค่าอันค่าอันนี้โอ้ยมันคือซุ่มคักแท้เบะบะเบะบะ
นี่ล่ะมันจังอันนี้ข่าใหญ่
ค่าใหญ่เกษตรค่าเกษตรแดงใหญ่
ข้าก็ ข้าก็สิเสียงใหญ่
อืม
ยามแล้งเด้นี่
อืมแตกยามแล้งค่าหยังก็ซ่า
นี่ยามนี่ล่ะเออยามยามฝนบ่ตกนี่ล่ะมันแตกเด้นี่
อืม อืมมันกำลังแตก
นี่บ่
อืมนี่ค่านี่ยามฝนบ่ตกใส่มันแตกดี
ถ้ายำ นี่บ่
อืมเกษตรแดงใหญ่นี่
อันนี้กำลังแตกบ่นี่
ตัวนี้หน่อมัน
กำลังแตกน่ะหน่อกำลังแดงจึ่งครึ่งคิงขึ้นเห็นบ่นี่แดงจึ่งครึ่ง
อืม
อืมอืม
มันกำลังมันขึ้นมา
อืม เอออาจสิแม่นความเขาเด้อ
หือ
อีกหกเดือนนี่ได้
อืม
อาจสิได้ขายความเขาว่าเด้อ
โอ้
อีกหกเดือนมาจังมาถ่ายท่วมหัวมิสซิลี
อีกหกเดือนนี่ท่วมหัวมิดซิลี
อืม
เออ
โอ้ยบัดนี้ขายหน่อจั่งใดบัดนี้
บ่นี่มันกำลังขึ้นมา
ใส่
นี่มันกำลังขึ้นมา
อืม
อุ้ยหน่อ
ไสล่ะ
นี่นี่
โอ้นี่กำลังกิ่งหน่อ
ถ้ามันนั่นถ้าค่าเกษตรแดงใหญ่นั่นหน่อหนึ่งได้เป็นสิบบาทพู้นรู้ว่านั่นนี่
อืม เป็นฝุ่นตัว
อืม
มันมันหน่อใหญ่เนาะ
มันหน่อใหญ่เด้
เอ้ ย สองสองอัน
ปลูกอยู่นี่
สองหัวนี่อั่นได้มัดหนึ่งเลยเนาะ
ลังหัวเดียวมัดนี่
หัวเดียว
หัวเดียวได้มัดหนึ่ง
นั่นเจ้าเบิ่งตัวนั้นน่ะเห็นบ่
น่ะเห็นบ่
ป๊าด
บ่ทันได้เต็มที่นั่นเห็นบ่น่ะหน่อบักใหญ่หนึ่งน่ะเห็นบ่
มันก็ได้เต็มที่มันใหญ่ใหญ่นี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเสียวสิเบิ่งหน่อนี่นี่พี่น้องมึงเจ้าใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
ซื้อมาหมื่นพันมันซื้อมาหมื่นหนึ่งนี่ปลูกได้
ปึ๊บ
เจ็ดร้อยกว่าหลุม
เจ็ดร้อยกว่าว่าติ
อืม
อืม
ซื้อมาซื้อมาหมื่น
อือ
มาแต่พิบูลมังสาหาร
โอ้ซื้อมาแต่พิบูลบ่นี่
แม่น
อยู่อันนั้นก็มีตัวอยู่ดิ
อยู่เดียดแถวบ้านนั่น
แถวบ้านอิหยังบ่
อิหยังบ้านนาเรืองเขาปลูกหลาย
อืม
อืมนี่กำลังปลูก
กำลังปลูกได้สองเดือนสามเดือน
โอ้ยเป็นตางามคักอะดินโลมเบบะเบบะ
เอาอัน เอาแกบดำใส่
แก้วดำดิสั่งเขามา
อันรถละ
แก้วดำบ่
เออ
เขาตั้งแถวมาให้นั่นสี่ตันนั่นห้าร้อย
บ่
โอ้สี่ตันห้าร้อย
สี่ตันห้าร้อย สั่งบ่
ถูกตันละร้อย
เออสั่งบ่ผู้ใดล่ะล่ะผู้ใดเอามาให้
บ่ บ่ ถูกตันละร้อยกว่าบาท
คันสิไปเอานั่นคันสิไปเอานั่นบ่ได้ซื้อ
บ่
ค่าตักนั่นร้อยหนึ่งเขาเอานำร้อยเดียว
เออ
เขารถไปแก่เอา
เออ เออ
โอ้
ที่พ่อใหญ่หมอนว่างจั่งสิไป อั่น เขาตัดให้
ฮ้วยให้พ่อใหญ่หมอนแก่มาให้ซะบ่บาดนี้
อืมเอามาใส่
พอดีล่ะ
ให้เลาแก่มาให้
อืม
นี่เขาตั้งเอามาให้นั่นห้าร้อย ห้าร้อยเงิน
อืม
สี่ตันเขาให้เอานำมูลค่ารถห้าร้อย
อืม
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 เลยว่าสิเอามาปลูก
นี่นี่นี่
ข่า นี่เด้หน่อมันกำลังขึ้นแบบหลายแรง
อืม เอาเอาใส่ข่าเอาใส่ข่านี่แกบ
อืม
เอาหญ้าออกรอบนี้ นี่มีแต่ขี้งัวเดะนี่ เอาขี้งัวใส่
โอ้ ใส่ขี้งัวนำ
มีแต่ฝุ่นคอกนี่
อืม แล้วก็ใส่แกลบดำโปะเข้าไป
อืม
นี่จ้ะพี่น้องเอ
อืมอ่อนซ้อนหน้
ย
หน่อมันหลายแรงกำลังเกิดหลายแรง
อมันเนาะ อ่อนซ้อนหนอแหมหนอใหญ่เนาะเบิ่งแหน่
เออเบิ่งติล่ะ นี่ขนาดตั้งหน่อเดะนี่พี่น้อง
หนอจุปุจิกิบ่ทันได้มีใบเด้นั่นเห็นบ่ทางดาก
ถ้าสูงนี่คือสิท่วมหัวเนาะ
สามเมตร
นั่น ทางดากเจ้า
สูงสามเมตรว่าติ
อืม
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
สูงสามเมตร
ข้างนั้นบ่ คันแม่นเอาหญ้าออกงามกว่าหมู่
อีกหกเดือนสิมาถ่ายให้เบิ่ง
งามงามกว่าฝั่งนี้
ข้างนี้ อือ งามกว่าฝั่งนี้บ่ทันได้เอาหญ้าออก
อือ อีกหกเดือนสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก เบิ่งจ้ะ ตอนนี้กำลังแตกหน่อแซวเลยพี่น้องเอ้ย
สูงขึ้นมาอีกทีแรกก็สูงขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
เออ
โอ้
มันก็สิสูงไล่กันขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเดะบัดมันบ่ได้ต่ำเดะบัด
สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อือ
อืม
ตัวนี้ต่ำนี่นี่ ตัวนี้เกิดมาก็สูงขึ้นมา ตัวนี้เกิดมาก็สูงไล่ขึ้นมา
สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป
อืม
บาดนี้ยามแล้งก็หูทางแตกบาดหูทางแตกหน่อบาดก็โอ้ย
ข่าเกษตรแดงใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่
นี่บ่น้อยมาถ่ายไปหน่อยได้งาม
อืม
ไส เบิ่งติล่ะพี่น้องหน่อเดียวพู้นน่ะ บ่แม่นสิขายได้สิบบาทพู้นบ่หน่อหนึ่ง
ได้ยินแล้ว
เอ้ย
เอาไปม้วนม้วนขึ้น ไปม้วนม้วน
เนาะ สูงสามเมตร สองเมตรจั่งซี้
ได้เป็นซาวก็ได้เป็นซาวพู้นเดะเนาะหน่อหนึ่ง
พุ่นแหล้วเนาะคันนี้
หน่อหนึ่งนั่นได้เป็นซาว
เออ
นี่เห็นบ่
พู้นเดะที่เพิ่นเอาไปขาย
หลุมนี่ที่แรกมันขึ้น
ไส
นี่เด้สองหน่อเลย
โอ้ ขึ้นสองหน่อล่ะ อันใส่ อั่น เอามาขยายนี่หน่อ อั่น อั่น ขุมละจักเหง้า
หลุมละอันเดียว
ขุมละอันเดียว
เออ มันแพงแรงค่า อันราคามัน <laughs> ซื้อมาแพงแรงก็ใส่น้อยแหล้วเนาะ
ราคามันแพง เอ้า อัน แง่ง แง่งน้อยน้อยบ่
เออ
แง่ง แง่งเดียว
อืม
โอ้
คิดเบิ่งว่านี่หมื่นหนึ่งนี่ได้ส่ำนี้ เอ้า มันสิแพงส่ำใด
ซื้อตัวอย่าง ซื้อ อั่น แนวมันมาหมื่นหนึ่ง
อืม
นี่
อย่าว่าน้อยเด้อนี่
ได้พอไร่บ่ฮึนี่
ได้ไร่หนึ่งนี่ล่ะ
ได้แล้วไร่
ได้ไร่หนึ่งเนาะ ได้ได้จักขุมก่อ
อืม เจ็ดร้อยกว่าขุม
ได้เจ็ดร้อยขุม
เจ็ดร้อยกว่า
อืม บัดนี้แม่ใหญ่จ่อยสิมาขอซื้อเด้บัดนี้
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่จ้อยสิมาซื้อแหล้วบ่ซื้อดอกมาขอซื่อๆ
บัดนี้แม่ ว้าย เขาก็ขายนั่นแหละเนาะเออ
<laughs> แม่ใหญ่จ้อยนี่ไปพ้อหยังก็มีแต่แนวอยากได้เด้อแม่ใหญ่จ้อยนี่
เหง้าละเท่าใดน้อบาดนี้เนาะ ห่า อั่น ห่ามัน ห่ามันเป็นกอใหญ่แล้ว ห่ามีพี่น้องอยากได้สิ สิขายบ่
ว่าสิบ่ขายแล้วว่าสิสับหน่อมันอย่างเดียวเนาะ
สิสับหน่ออย่างเดียว
แม่น
บ่ทันได้ขาย
บ่
ให้ลองสับหน่อเบิ่งก่อนเนาะ
ให้ลองสับหน่อเบิ่งซะก่อน
บัดนี้สับหน่อถ้ามันแน่นอีหลีก็จั่งสิ
จั่งสิ
จั่งสิขายเนาะ
ขยายจั่งสิขายกอ
จั่งสิขายกอ
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือปลูกนี่คือ
ไว้แต่สับหน่อขาย
เอาไว้ถ้าสับหน่อ โอ้ สุดยอดแรงพี่น้องนี่ อีกห้าหกเดือนนี่ได้ทุนคืนภายในเดือนเดียวเดะนี่ คิดว่านี่เนาะ
ได้อยู่ดอกอือ
มื้อละพันมื้อละพัน
เออ
มื้อละพัน
นี่คิดว่าได้แท้
ได้
ได้แท้เนาะ
อืม
แม่น มื้อละพันนี่ได้แท้
ได้ทุนคืนภายในเดือนเดียว
อืม
มันสิยากแต่
บ่ได้ได้เดือน เดือนเดียวล่ะ
มันสิเรา
ถ้ามื้อละพันนี่แค่สิบมื้อ สิบกว่ามื้อแค่นั้น
สิบมื้อ
ถ้าเราปลูกลงนี่มันสิคิดว่าสิบ่ได้แม่นบ่
เออ
เออ
มันสิว่าสิบ่ได้ว่ามันเบิ่งทีแรกเป็นหยังหน่อจั่งขึ้นมานี่เหลียวมาเบิ่งนี่จั่งใดจั่งไว้สามเดือนนี่จั่งได้ส่ำนี่
สามเดือน
อีกสามเดือนสิได้หลายกว่านี้อีกไปอีกบ่นี่ มันกำลังหน่อมันกำลังหลาย
โอ๊ย อย่าว่าเด้ออีกสามเดือน
โอ้สามเดือนนี่
อืม
นี่อย่าว่าเด้อ
ตั้งแต่ปลูกมาได้สามเดือนแล้ว
ได้สามเดือน
เออ แต่ว่าอีกสามเดือนนี่เต็มทีบเลยอะเนาะ
อืม สามเดือนสิได้สับบ่น้อ
สามเดือนนี่มันตก เดือนนี้ก็เดือนกุมภา
อืม เมษา
มีนา เมษา พฤษภา
อืมเมษาพฤษภา
เมื่อพฤษภาพอดี
อืม พฤษภา
อืม ก็สิได้เพิ่มอีกเนาะ
เอามาปลูกปลายฝนเดะ
อืม พี่น้องเอ้ย นี่พามาเบิ่งข่า ข่าเกษตรแดงใหญ่ นี่ ซื้อพันธุ์มาหมื่นหนึ่ง ซื้อพันธุ์มาหมื่นหนึ่งขยายได้
ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็สิแม่นปีหน้าพู้นเด้อ
ขยายได้เจ็ดร้อยขุม
พู้นแหล้ว
ปีหน้านี่ได้ขายพันธุ์แท้แน่นอนข้อยว่า
ได้ขายแท้แน่นอน
ได้ขายแน่นอนล่ะ
เนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งหน่อมันซะก่อน คันมันขายหน่อดีก็บ่ขายพันธุ์
เออ <laughs> ถ้ามันขายหน่อดีนี่คือบ่ขายพันธุ์เลย
อืมก็คือสับอือ สับ
ยายจ่อยขอจองก่อนเถาะ
สับหน่อ เพราะว่า
<laughs> จ้อยๆจองเพิ่นว่า
แต่บ่ทันได้ แต่บ่ทันได้เป็นนี่ก็เขาก็ขอ อั่น จองหน่อมันเขาสิเอาไปปอกเอาเองขายเองเขาว่า
เออ
บ่ เขาเขา
อืม ให้สับ สับให้เขาซื่อซื่อเขาสิเอาหน่อเอาไปปอกเอาเองเขาว่า
เขามาจองแล้ว
เขามาจองแล้ว
เขาให้หน่อเท่าใด
นอน
ว่าเขาให้หน่อละบาท
เขาให้หน่อละบาท
อืม
มีเท่าใดเอาเบิด
เออ
บู๊ย พี่น้องเอ้ย
บ่ บ่ทันได้อันนี้เดะนี่จองแล้ว
บ่ทันได้เป็นเดะนี่
บ่ทันได้เต็มที่เดะนี่พี่น้องจองแล้วนี่
บ่ทันได้กอใหญ่เดะนี่ เขามาจองหน่อละบาทแล้วนี่
อืม
เออ ผู้ใดอยากปลูกก็ปลูกเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข่าก็ยังบ่ทันล้นตลาดเดะ ยัง ยังใช้ได้อีกหลาย
โอ๊ย คือบ้านเรานี่บ่
เออ
มีเท่าใดก็บ่ยัง บ่ อั่น อันนี้
อืม
พ่อค้าเขาก็มา อั่น จองไว้แล้ว พ่อค้าว่ายามใดล่ะสิได้สับขายอยู่
โอ
ก็เหลียวเบิ่ง้ติล่ะมันบ่ทันได้เป็นหยังเลย อีกสามสี่เดือนจั่งสิได้สับว่า
เออ อีกสามสี่เดือน
อืม มัน
รออีกสามเดือนสี่เดือนเนาะ
อืม เดือนเมษาพฤษภา
อืม เมษาพฤษภาแต่
คันมันบ่ อันนี้ก็บ่สับ
อืม นี่นี่ที่ล่ะพี่น้อง อันตอนนี้ก็เก็บบักเขือไปก่อน
เก็บบักเขือไปก่อน
โอ
ออกจากบัก้เขือกับแม่นค่ะ
ออกบักเขือจักหน่อยบักมะระสิเกิดหน่วย บักมะระกำลังเป็นหน่วย
เอ้าใส่บักมะระอยู่ไสบัด
พุ่นเด้อยู่ป่ามาพุ่นบ่เห็นบ่
พู้นเด้
ปลูกบักมะระอยู่ป่าพุ้น
เออ
โอ้บักเขือบักมะระปลูกข่า
<chuckles>
รายได้มีคุมื้อติคั่นเนาะ
โอ้ยมีซุมื้อแหล้วเนาะ
ช่วงนี้บ่ทันได้ซุมื้อดอกได้แต่บักเขือ
เออ จักหน่อยนี่ค่า
อืม
ค่าเกษตรใหญ่
อืม
นั่งนับเงินเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้นี่
มื้อละพันมื้อละพัน
มื้อละพันสองพันนี่ได้แท้แน่นอน อ้าวสมมุติว่าค่าเจ็ดร้อยขุมนี่ขุมละสองหน่อ
อืม
ต่อมื้อเอาแค่ขุมละสองหน่อต่อมื้อ
พันสี่
มื้อละพันสี่
อืม
อันนี้ขายให้แม่ค้าเด้หน่อละบาท เขาไปปอกเอง
ถ้าเจ้าของขาย
ถ้า ถ้าเจ้าของปอกขายนี่มันสิ
ได้หลายกว่านั้น
มันสิถูกหน่อละสามบาทถึงถึงห้า
หน่อละสิบพู้นเ
เออ แม่น
เออ
จ้าของกันปลูกอันตัดนั่นเจ้าของปอกขายนั่นหน่อ
ได้หลายกว่านั้นคันเจ้าของบ่ขาย
เจ้าของปอกขายได้ถูกหน่อละสิบบาท
ละสิบ เออ
ปื้ยพี่น้องเอ้ยเจ็ดร้อยขุมเป็นจั่งใดแน่น้อครับพี่น้องคลิปนี้ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็ซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ให้กับลุงรักลุยสวนแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงรักลุยสวนจะได้หาคลิปดีๆมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอีก แล้วก็ลุงรักลุยสวนก็ขอฝากอีกช่องหนึ่งก็คือช่องลุงรักยายจอยพาลุยนะครับ เป็นช่องใหม่ของลุงรัก ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง ลุงรักก็จะได้นำคลิปดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องอีกคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ